ข้างล่างนี้ก็เป็น หน้าเขื่อนขุนด่าน ก็เป็นที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งหรือเป็นที่ ลงเล่นน้ำอีกที่หนึ่ง สำหรับลูกหลานนะครับถ้าใครมีลูกหลานนะ พาเล่นได้ครับ สวย มุมกว้างของขุนด่าน ข้างบนก็มีศาล เจ้าพ่อขุนด่านนะครับขึ้นไปกราบไหว้สักการะได้ครับ อ่ะให้ดูน้ำเลยนะครับเนี่ย น้ำประมาณนี้ อันนี้หัวเขื่อนเลยนะครับ อ่าดูเลยครับน้ำน้ำสูงมาก น้ำเยอะมาก แล้วก็สวยด้วยนะครับ